สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel พบกับเจนนี่ในช่องเจนนี่ศรีทนได้อีกแล้วนะคะ เรามาถึง EP 3 แล้ว กับชีวิตระหว่างการเดินทางจากเมืองไทยครั้งแรกในชีวิตที่มายุโรปที่มาอังกฤษ มาถึง EP 3 กันแล้วเนาะEP 3 นี่ก็คือเราก็จะขอวีซ่าต่ออีก 2 ปี แต่ว่าเขาบอกว่าคุณจะต้องแต่งงานก่อนถึงจะได้วีซ่า 2 ปีนี้ เจนนี่ก็เลยจัดการแบบเหมือนแต่งงานกันแบบด่วนๆ ก็คือแบบเหมือนเราไปจดเหมือนกับเราเดินเข้าไปจดทะเบียนสมรสกันที่เหมือนที่อำเภออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีงานเล็กๆ อะไรอย่างงี้เกี่ยวกับเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้ววิธีการแต่งงานเขาก็คือเราก็ต้องจดทะเบียนมีใบจดทะเบียนกันมีอะไรกัน แล้วก็มีสักขีพยานฝ่ายหญิงหนึ่งฝ่ายชายหนึ่งเนาะเพราะเราไม่ได้ทำมาแบบใหญ่โตเหมือนแต่งงานกันที่โบสถ์อะไรอย่างนี้ไง เพราะว่าเราก็รีบแล้วอีกอย่างหนึ่งเงินก็คือเงินเราไม่ค่อยมี But that time is I got very tight budget. แล้วก็พอถึงวันแต่งงานเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ทำพิธีแบบง่ายๆนู่นนี่นั่นก็กินเลี้ยงเฉพาะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกันเล็ก ๆ อะไรอย่างงี้ไงพอเราได้ใบแต่งงานเสร็จปุ๊บเจนนี่ก็ยื่นขอวีซ่าอยู่ต่อ2ปี แล้วทีนี้พอหลังจากยื่นขอวีซ่าอยู่ต่อ แล้วพอเจนนี่ได้วีซ่าอยู่ต่อ2ปี นี่ก็คือสามารถเราวีซ่าเนี้ยเรามี work permit ก็คือสามารถทำงานได้แล้ววีซ่า2ปีเนี้ยเจนนี่สามารถทำงานได้ พอเจนนี่ได้วีซ่า2ปี เจนนี่ก็ไปหางานทำก็คือตอนแรกก็เราเนาะคนบ้านนอก ไม่ได้เรียนสูงจบแค่ป.6 แล้ววุฒิก็ไม่มี เรียนโรงเรียนวัด แต่ก็ภูมิใจนะ มาได้ถึงจุดนี้ ก็ไปสมัครงาน ไปสมัครงานสุดท้ายแล้วงานที่จะได้ง่ายที่สุดก็คือ สมัครงานกับเอเจนซี่ก็คือเป็นบริษัทจัดหางานแล้วจะส่งเราไป ตอนแรกเชื่อไหมว่างานแรกที่เจนนี่ทำเจนนี่จะร้องไห้ คือทำความสะอาด เขาส่งทางเอเจนซี่เนี่ย เขาส่งเจนนี่ไปทำความสะอาดเป็นบังกะโลเป็นสถานที่พักต่างอากาศที่ติดทะเล แล้วเราจะต้องนั่งรถไปในกลุ่มของเราเป็นรถตู้ แล้วเจนนี่จำได้ว่า พอเจนนี่ไปเสร็จปุ๊บคือครั้งแรกที่ทำงานนะชีวิตไม่สวยหรูเนาะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยทำอย่างนี้นะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเจนนี่จำได้ว่าวันนั้นอะเจนนี่ต้องทำงาน 8 ชั่วโมง คือวันแรก เจนนี่จะต้องทำความสะอาด บังกะโลในบังกะโลหนึ่งบังกะโลที่ติดชายหาดแล้วในบังกะโลเนี่ยจะมีห้องนอนอีก2ห้องนอน มีห้องครัวมีห้องน้ำเจนนี่จะต้องทำให้ครบ5บังกะโลต่อ1วัน แล้วเชื่อไหมว่า เจนนี่ทำครบก็คือแบบฉิวเฉียดมากเป็นครั้งแรกมากแล้วเขาก็แบบเหมือนกับสอนแป๊บเดียวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเชื่อไหมว่าวันนั้นที่เจนนี่กลับมา คือเล็บคือแบบคือเล็บเท้าอะ คือเรายืนแล้วเราเดินทำความสะอาดนู่นนี่นั่นต้องสเปรย์นู่นนั่นคือแบบขอโทษนะคะ เล็บเท้าคือแบบ แตกอะ เล็บเท้าคือแบบเท้าเป็นห้อเลือดเล็บเท้าเป็นห้อเลือดเลย นั่นคือแบบเจนนี่จำไม่เคยลืมเลยแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมาไหมเราก็บอกว่าคงไปไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าฉันเจ็บเท้ามากเราก็พูดกับเขาอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ก็หยุดไป2วันแล้วทางเอเจนซี่เขาก็โทรมาบอกว่าฉันมีงานใหม่นะคุณจะไปลองทำไหมถ้าคุณลองทำอ่ะ คุณก็มาได้เลยนะที่เอเจนซี่ตอนเช้า7 โมงเช้า6 โมงเช้า แล้วเขาถามว่าทำอะไรเขาบอกว่าทำเกี่ยวกับดอกไม้สดก็คือแบบว่าเหมือนกับจัดดอกไม้สดแล้วเราก็บอกว่า คือจัดในร้านหรอนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเป็นโรงงานจัดดอกไม้สดเลยเป็นโรงงานใหญ่เลยแล้วก็เอ๊ะ โรงงานจัดดอกไม้สด มันเป็นยังไงล่ะ เราบ้านเราอะเนาะ จะว่าอย่างนั้นอย่างงี้เลยเนาะ บ้านเราอะ เขาก็แบบ จัดดอกไม้ก็แบบเป็น gift เป็น shop เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรอย่างงี้ไงอันนี้เป็นโรงงาน โอ้โหเป็นโรงงานคำว่าโรงงานเนี่ยต้องมีคนมากกว่า50คนเจนนี่คิดอย่างนั้นไง เจนนี่คิดอย่างนั้นว่าเอ๊ะโรงงานจัดดอกไม้นี่หน้าตาจะเป็นยังไงเราคิดไปเราก็มโนไปว่าคำว่าโรงงานนี่คือต้องมีคน50คนขึ้นไปนะ จริงๆเนาะเราก็คิดอย่างนั้นเจนนี่ก็คิดอย่างนั้นไง แล้วผลสุดท้ายแล้ว เจนนี่ยังไม่เล่า เพราะว่า5นาทีกว่าแล้ว เจนนี่จะไปขอไปเล่า EP ที่4เนาะ แล้วดูซิว่าการทำงาน ครั้งที่2จะเป็นยังไง โอเคนะคะขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกังรอ EP ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ